สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับวัคซีนแมนประกายแสงนัตตี้นะฮะ วันนี้นะฮะ อัญเชิญเฉพาะมาแล้วนะฮะ อัญเชิญตู้ตั๋วดำฮะ วัคซีนแมนฮะ ผมมีตั๋ว142ตั๋วนะ ก็คงยังไม่ซื้อเพิ่ม ก็จะไปสุ่มกันเลย โดยไม่ซื้อเพิ่มนะ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันครับผม
けてみろ。絶技。
ก็ก่อนกดนะฮะ ก็ขอกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวน่าจะปั้นหรือรีวิวในคลิปนี้เลยถ้ามันได้นะ นี่พี่เฟิร์สมาแล้วนะ แร่ ไป ลุย รางวัลก็จะมีตามเดิมฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมขอจัดเลยฮะ ประมวลไปครับ ประมวล ลึบ จิ๊ก ใครกล้าขยับตัว
行くか。
เอาแล้วปุ๊บ SR มาก่อนเลยบูไฟ
噂の尻尾をつかむ。
นั่นเลยฮะ รอบแรกมันไม่เคยมาฮะ อัญเชิญรอบที่2ไปฮะ 140ใบคิดว่าจะได้ไหม หัวอาหารมาแล้วยุง ยุง ยุงร่างหนึ่ง ร่างหนึ่ง ร่างหนึ่ง นี่ SR มา2ตัวติดอย่างนี้ ยุง2ตัวติด โคตรเอา โคตรเอาไป เราไปอย่างต่อเนื่อง เราไปอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A นะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
เอาแล้วพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สเริ่มอัญเชิญแล้ว วัดกันแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห Hammerhead นะ
なぜ働かなければいけないのか。
มา ล็อตยุง ล็อต Hammerhead มันจะเป็นยังไง ลุย ไม่มีฉันอยู่ไม่ไหวจริงๆสินะ ฟูบุกิ
地獄の吹雪といった方が。
โอ้โห เราผ่านไป50ตัวแล้วนะ มา รอบที่60 ทำลายล้าง ทำลายล้าง ปืนใหญ่มอดไหม้ไปสิ
埼玉先生の弟子。
เจนอส มา อุ้ย ทุกคน <laughs> โอเค
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
ตัวใหญ่เหมือนกัน ซูเปอร์ดาร์กชายนะ แหม่ สงสัยได้สุ่มหมดแน่เลย สงสัยได้สุ่มหมดแน่เลย ยืนเคียงข้างความยุติธรรม
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけ。
ผมก็คง ถ้าได้มาก็คงไม่ปั้นอะไรมากนะฮะ เอาไว้ใช้ดูเรียลไทม์เฉยๆ ปึ๊บ นี่ไง
我々は数が増えすぎ
นี่ไง ปีศาจใต้ดินไง
よ。
มา คุณฟุบุกิ
地獄の吹雪
ได้เติมเพิ่มแน่
と言った方がわかる。
<laughs> ขอแบบไม่ต้องเติมเพิ่มได้ไหม จะได้เก็บไว้ใช้ทำอย่างอื่นนะ โดยเฉพาะการรีหาค่าสปีดนะ มา ฉันขำไม่ออกแล้วนะ Smile Man 3 ครั้งสุดท้าย หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ เนี่ยปกติแล้ว ผมอาจจะเก็บเพชรไว้ซื้อพวกตั๋วดำนะ แต่ว่าเพชรครั้งเนี้ยจริงๆแล้วอะ ซื้อไม่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วดำจากเพชรเลย เพราะว่าเอาไปรี ซื้อกุญแจนะ รีหาค่าสปีดให้โซนิก ซึ่งโซนิกก็ยังไม่ได้นะ เข้าสู่เดือนที่4แล้วเนี่ย Golden Ball นะ เฮ้ย หมดยังเนี่ย โอ้โห แล้วก็10ครั้งสุดท้ายนะ 10ครั้งสุดท้าย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ บอลทอง สงสัยต้องเอาการันตีแล้วล่ะ สงสัยต้องเอาการันตีแล้ว โอ้โห เรียบร้อยฮะ กิจกรรม อันนี้เราอัญเชิญไป140ครั้งแล้วนะ เหลืออีก40ตั๋วใช่ไหม นี่ฮะ ใครสายประหยัดก็ซื้อ69อันนี้ไปฮะ ปึ๊บ อื้อหือ ได้1 <laughs> นี่99อันนี้ก็ยังอยู่นะ เอาขอแพ็คสเต็ป ขอแพ็คสเต็ป แพ็คสเต็ป มา แพ็คสเต็ป 11ใบ โชะ นี่ได้11ใบ สั่งได้ดั่งใจนะ เราก็ไปสุ่มกันต่อ โห แต่ว่ามาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้วมันต้องเอาการันตีแล้วหรือเปล่า มันต้องเอาการันตีแล้วหรือเปล่า มา 200 บาท ปาบ เพชร ลอยมาแต่ไกลเลย มา 300 บาท 300 บาท 33 16 ได้อยู่นะ 16 นี่ไงมี 30 30 ก็จะเป็น 170 ป่ะ ขาดอีก10ใบ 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 เอาสเต็ปนี้ 699 699 ป๊าบ โอ้โห เพชร โอ้ ไม่คิดเลยจะถึงสเต็ปนี้ <laughs> ไม่คิดเลยจะถึงสเต็ป 1,000 นะ โอ้โห ไปถึง 1,000 แล้วว่ะ เอาว่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมต้องถึง 1,000 ด้วยเนี่ย โอ้โห ไปไปมาถึง 1,000 เพราะเพชร แล้วก็ใช้เพชรซื้อดิ รออะไรอ่ะ เพชรซื้อดิ อีก10ใช่ไหม ก็แค่เนี้ย ใช่ไหมเราสุ่มไป140ขาดอีก40พอดีโอเค มา40ครั้ง สุดท้ายมันต้องมี SSR โผล่มาอีกตัวหนึ่งอะ180ใบมันจะโผล่มาตัวเดียวไม่ได้นะ
ついに究極のステロイド超二頭キングが。
ฟุเกเกานะ มา30ครั้งสุดท้ายมันต้องมี SSR SSR จงมา SSR นี่ยังต้องเรียน ทำไมมันเกลืออย่างนี้ การันตีไปน้องๆการันตีไป โอ้โห เรียบร้อย ไปดูคำบอกเล่าหน่อย
噂の尻尾を使う。
เรียบร้อยโอ้โห โอเค
獣王はいかなる相手にも決して手は抜かぬの。
สรุปก็คือได้ 2ตัว แต่ว่าไม่ได้วัคซีนแมนก็มารับการันตีอันนี้นะ รับไป มา เราจะกดรับแบบ ชิวๆกัน โอ้โห คิดว่าน่าจะไม่เสียตังค์เยอะนะแต่ ก็เสียจนได้นะมาแล้วครับ พวกแกก็จับคู่กับ สาวก พิภพมาปะทะฝีมือกับข้าเหรอ นึกว่า จับคู่สาวกพิกโกโลอะไรสักอย่าง <laughs> โอ้โห จีสบันวัคซีนแมนเหรอ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
อ๋อ มา
ワクチンマンだ。
เรียบร้อยแล้วนะก็ได้มันมาครองแล้วนะโอเค ตอนนี้ก็ ผมก็จะอ่าน skill มันเลยแล้วกันเอาไป นี่ฮะศูนย์ฝึกแล้วก็ไปฝากเลย นี่วัคซีนแมนปึ๊บเลเวล107กันไปเลย ไม่ได้เตรียมของอะไรให้มันเลยนะเพราะว่า ไม่ได้คิดว่าจะเล่นมันอยู่แล้วนะ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
อาจจะเอาไว้ผ่าน ด่านอะไรนะ มา ดู skill
ワクチンマンだ。
นี่กดซื้อไปด้วย ซื้อทุกรอบนะฮะเดี๋ยวตอนหลังๆ คุณจะไม่พอนะฮะแต้มไม่พอนะฮะนี่ฮะ เล็บเจาะนะฮะกรงเล็บเจาะตีธรรมดานะฮะโจมตี2ครั้งต่อเนื่องเป้าหมายรายเดียวสร้าง damage 120% พลังโจมตีแล้วก็มีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายสู่สถานะสนามพลัง1รอบ ก่อนเคลื่อนไหวจะรับ damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตี 150% ครับ นี่ฮะ ฉีกสะบั้นฮะเป็น ultimate นะฮะ โจมตีเป้าหมายทั้งหมดนะฮะเป็นการโจมตีกลุ่มต่อเนื่อง3ครั้ง damage 150% พลังโจมตี หากอยู่ในสถานะ ใหญ่ขึ้นจะเพิ่ม damage ต่อเนื่อง 50% และมีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายศัตรูทั้งทีมตกอยู่ในสถานะสนามพลัง1รอบนะฮะคือก่อนเคลื่อนไหวจะได้รับ damage 160% จากพลังโจมตีซึ่ง passive ก็จะเป็นสาวกดุดันนะฮะตัวละครใดๆที่เคลื่อนไหวสถานะสนามพลังจะถูกระเบิด Damage เดิมจะเปลี่ยนเป็น 100% damage ประเภทระเบิดทันทีนะฮะ ทุกรอบ 3 ครั้งระเบิดเข้าสู่สถานะใหญ่ขึ้น หลังจากที่ได้รับ damage พิฆาตจะคืนชีพด้วย 50 HP นะฮะ ก็คือติดไม่ย่อท้อ ถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นมันจะมีไม่ย่อท้อนั่นเองนะฮะ ก็ combo กับทัตสึมากิ แต่ว่าทัตสึมากิมันจะไม่รีเลือดนะฮะ ไม่รีเลือด
から出直したらどうかしら。
เนี่ยที่มันบอก passive จะได้รีเลือดเนี่ย รีเลือด 100% เนี่ยมันจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันระเบิดไปเลย เพราะฉะนั้นก็ใช้กันดีๆฮะ ใช้กันดีๆ บางคนก็อยากจะให้มันระเบิดตุ้มตาม แล้วก็จบภายในตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะ เราไปเปิด passive กันดีกว่า ปึ๊บ นี่นะ 1 ปึ๊บ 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 นี่นะ เปิด ปึ๊บ 2 เรียบร้อย แล้วก็ได้แค่นี้ โอเค มา เดี๋ยวรีวิวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ